โนโลยีมือถือเรานี่แหละ แต่เขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน Zello นะครับที่เขียนว่า Zello เห็นไหมครับ โหลดแอปเสร็จพูดได้ทั่วโลกเลย ใช้ Wi-Fi ไม่ต้องเป็นวิทยุแบบตำรวจหรือเป็นแบบตัวแดงนะครับ นอกนั้นใช้ได้ทั่วโลกนั่นแหละครับการสื่อสารไร้พรมแดน เมื่อการสื่อสารเกิดขึ้น จึงเกิดกลุ่มพลังที่เรียกว่า ZPK THAILAND วันนี้ได้นำนะครับของมามอบให้ นะได้นำของมามอบให้ให้พบกับท่านประธานก่อน
ท่านผอ.นะครับท่านคณะครูอาจารย์นะครับแม่บ้านรวมถึง ตลอดจนนักเรียนทุกๆท่านนะครับ ผมนะครับแนะนำชื่อก่อนนะครับชื่อ สนอง อินกิ่งนะครับ ประธานบริหารศูนย์ ZPK THAILAND นะครับ ขอแนะนำนิดนึงครับศูนย์ ZPK THAILAND เป็นศูนย์ องค์กรจิตอาสาภาคประชาชนนะครับมีเครือข่าย 77 ชมรม 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับก็วันนี้รู้สึก นะครับดีใจนะครับและภูมิใจที่ได้มาร่วมนะครับได้มาร่วมส่งเสริมการศึกษานะครับเติมฝันปันน้ำใจให้กับน้องๆนะครับโรงเรียนบ้านอ่างหินจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งนะครับ สิ่งของที่นำมามอบเนี่ยครับ อาจจะดูน้อยนิดนะครับไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แต่นะครับทาง ชมรมนะครับก็ ยืนยันนะครับยืนยันว่าจะกลับมานะครับหาน้องๆอีกครั้งแน่นอนนะครับ นะครับสิ่งของก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนสมาชิกนะครับอันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนสมาชิก ZPK THAILAND และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันสนับสนุนมานะครับ ตอนนี้ก็นะครับคง น้องๆก็อยากกินไอติมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำพิธีมอบกันเลยนะครับเรียนเชิญท่านผอ.ครับ ครับก็
นะครับที่ ได้มาร่วมปันน้ำใจให้กับน้องๆนะครับของโรงเรียนบ้านอ่างหินนะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านอ่างหินของเราเนี่ยก็อยู่ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ก็เลยมี สโลแกนนะครับหรือคำขวัญของเรานะครับ โรงเรียนบ้านอ่างหินสุดปลายทางที่ อ่างหินนะครับก็คือสุดเลยนะครับของอำเภอห้วยเจานะครับ ก็เดินทางมาไกลนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าได้รับความเมตตาจากคณะนะครับที่มาร่วมกันนะครับ มาให้น้องๆนะครับในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนก็ดีนะครับ ในเรื่องของ ขนมอาหารนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์กีฬานะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนร่วมกันนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเรามีน้อยนะครับ แต่เราก็พยายามที่จะ พัฒนาโรงเรียนของเรานะครับ ให้ เทียบครับเท่ากับโรงเรียนที่ ในเมืองนะครับหรือโรงเรียนที่หลักๆนะครับเพราะว่าคุณครูของเราเองก็มีคุณภาพนะครับเช่นเดียวกันนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านนะครับจะ ดูแลนะครับแล้วก็มาในเรื่องของการร่วมพัฒนากับโรงเรียนของเราอีกนะครับวันนี้ทางโรงเรียนไม่มีสิ่งใดที่มอบให้ก็มีแต่นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคณะสักนิดหนึ่งครับนักเรียนครับ ครับเดี๋ยวก็ให้นักเรียนครับได้ขอบคุณนะครับพร้อมกันนะครับสักนิดหนึ่งนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
เด็กๆไปถ่ายรูปร่วมกันเดี๋ยวเด็กมา
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
เอายกมืออะไรหน่อยไหม ทำอะไรอ่ะ เอาดูกล้องครับดูกล้อง
ท่านที่ปรึกษามอบ ท่านที่ปรึกษา อะไรก็ได้นะ
เสื้อเนาะ
เสื้อก็ได้
กดไลค์